ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้สักนิดนึงนะครับว่า patch ล่าสุดนะครับมีอะไรเข้ามาบ้าง แต่ว่า patch นี้ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ เพราะว่า มีระบบใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งมันทำให้เรารู้ถึงความเป็นจริงนะครับ <laughs> ซึ่งมันก็คือระบบไอ ทศนิยมนะครับ ซึ่งเราสามารถดูทศนิยมได้แล้วตอนนี้นะครับ
倒したのは
มิตามะเนี่ยเห็นไหม stat แต่ละอย่างจะมีทศนิยมมาว่าเฮ้ยคนไหนที่แบบไอคีร้อยที่เราเห็นเนี่ยมันร้อยจริงหรือเปล่าทำไมแบบคีร้อยถึงมีตัวเลขสีขาวอยู่นะครับ เนี่ยแหละครับ ได้เห็นถึงความเป็นจริงนะครับ ผมก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันแบบว่า มิตามะหลักของตัวน้องตัวอวยผมเนี่ย
寂しさ
มันจะถึงร้อยหรือเปล่านะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้
一坂消えゆくほ。
ถ้าเกิดว่าของใครแบบตัวเลขแบบ 99.98 อะไรเงี้ย 99.6 อะไรเงี้ยนะครับ ก็ นั่นแหละครับแปลว่ามิตามะเราไม่ถึง 100% นะครับ ความเป็นจริง แต่ว่า ถ้าหากว่าจะดูตรงนี้นะครับ เราต้องไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นปะ กดติ๊กเข้าไปก็จะสามารถเห็นได้แล้ว ถ้าเกิดใครยังยอมรับความจริงไม่ได้ ปิดมันไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับการเล่นอยู่ดีเนาะ เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียส ใครอยากเอาดูสวยๆ ก็ไปนั่นแหละนะครับ ใครแบบกลัวเอ้ยไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเปิดนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอพาไปดูก่อนนะครับ เห็นว่ามีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ไหนขอดูหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง อ้าว ตัว R ป่ะ ตัว R นี่ไง นี่ไง นะครับ น้องชื่ออะไรอ่ะ คาเงะวานิเหรอ คาเงะวานินะครับ ตัวละครค่อนข้างจะน่ารักนะ ผมว่าเป็นตัวละครที่ <coughs> ผมว่าไงอ่ะ ค่อนข้างจะดีนะ เป็นตัว R ที่แบบตัว R มาใหม่หลังๆนี่เก่ง ค่อนข้างเก่งเลยนะ damage ไม่จัดมาก เป็นตัวละครแบบสาย CC นะครับ น่าจะโอเค เดี๋ยวไว้ได้ตัวละครแล้วเราค่อยมาเล่นกันนะครับ วิธีได้น้องก็จากกิจกรรมนั่นแหละนะฮะ เอ้า กิจกรรม อ้าว ทุกคนกิจกรรมหาย เอ้า ผมลืมรับเหรอ อ้าวตายแล้วทุกคน ผมลืมรับตัวละคร <laughs> อดเลย ยังไม่นำเอามาลงในอัญเชิญด้วย เอาแล้วผมจะหาจากไหนเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อไปไปดูอีเวนต์ก่อนนะ อีเวนต์นี้อะไรอ่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ อีเวนต์นี้นะครับ 20 ถึงวันที่ 27 อุ้ยเป็นคล้ายๆกับบันไดงูปะเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อเหมือนเกมเศรษฐี เหมือนเกมเศรษฐี ไอเทมหาได้จากการลงห้วงอสูรนะครับ ฟรีวันละ2ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นซื้อเป็นเกตนะครับ ซื้อด้วยหยกม่วง ซึ่งผมน่าจะมีอยู่แล้วอ่ะ2อันนี่ไง แล้วก็ ทอยเต๋าอ๋ออย่างนี้นี่เอง อุ้ยมาถึงก็ได้หยกแล้ว30ฟรีๆนะครับ ไป ทอยไปทอยไป ถ้าเกิดถึงตอนสุดท้ายมันจะได้อะไรอ่ะ ผมอยากรู้ เอ้ากำ ตอนสุดท้ายจะมีเศษหมาดำ มีกบ ของรางวัลคืออะไร อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ อันนี้คือแต้มมาไว้ซื้อใช่ไหม แล้วก็เอาแต้มมาซื้อ อุ้ย ซื้อดารุมะดำได้1ลูก แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ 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 โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ อ๋อ อันนี้คืออะไร เขตอาคมใหม่ อุ้ย ก็สวยอยู่นะ แต่ว่ากรอบช่างมันก่อน ไอ้3อันบนอ่ะ น่าสนใจแล้วก็ดารุมะดำ นะครับ อ่ะ ขอผ่านนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ผมว่า เฉยๆอยู่นะ ต่อไปนะครับ อีก2อย่างที่เข้ามานะครับ จะเป็น skin ใหม่ ซึ่ง skin ผมซื้อมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นยังไง skin ของอิบารากินะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ อุ้ยสวยมากเลยทุกคน ผมชอบ อิบารากิปะ อันนี้ปะ นี่ไง อุ้ยเท่นะครับ บาดใจ 168 หยกเองนะครับ ค่อนข้างดีนะ อุ้ยสวยอะ นี่ผมซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ย
身の程をわきまえろ。
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวระดับ SR นะครับลุง
玄の様に飾って美しい。皆それぞれ違うから
ลุงเหมือนลุงปลาทองเนาะ เหมือนลุงปลาทอง
世の中面白いんだ。
แบบธีมน้องปลาทองอะไรเงี้ย เหมือนเป็น skin ที่เอาไว้เล่นกับน้องอะไรเงี้ยเนาะ ธีมสายฮิลสายอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ฟังก์ชันใหม่นะครับ ดารุมะ area เฮ้ย ดารุมะ area คืออะไร อันนี้ยังไม่รู้เลย ตั้งค่า status เพื่อ ท้าทายทดสอบกับทีมได้ อ๋อ อ่ะ อันนี้ขอผ่านไปก่อน ไม่ค่อยมีอะไร มีโหมดใหม่นะครับ กล้องถ่ายรูปชิกิงามิ อ๋อ อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้ค่อยไปลองนะครับ ผมยังไม่ค่อย เห็นนะว่า ไอ้ตรงจุดนั้นอ่ะ มันอยู่ตรงไหน เมนูชิกิงามิ ปึ๊บ แล้วก็เปิดที่กล้องใช่ไหม หรือว่ามันอยู่ตรงหน้านี้ เดี๋ยวนะ ชิกิงามิ แล้วก็มันจะมีกล้อง กล้องอยู่ตรงไหน อ้าว หากล้องไม่เจอ <laughs> เขาบอกว่าให้เข้ามาที่เมนูชิกิงามินะครับ แล้วก็ ตรงเข้าไปตรงที่กล้อง รูปกล้อง โหมดกล้อง ผมยังไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหน กล้อง ยังไม่เห็นนะผมยังไม่เห็น โปรโมทหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่โปรโมท เดี๋ยวเอาไว้ ใครรู้ก็ บอกผมทีนะฮะ อันนี้ผมแบบดูแบบสดๆเลยมาดูแบบสดๆเลยนะครับเพราะว่าอยากจะโปรโมท ไอ้เรื่องทศนิยมมากๆนะครับ เพิ่มระบบการสอนทักษะ skill อันนี้เป็นเรื่องรายละเอียด เพิ่มตัวละครอ๋อจากด่าน Battle Puzzle Battle Puzzle นี่เหมือนมันจะจบไปแล้ววะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ระบบยันม่วงนะ Memory Summon นะครับน่าจะเปลี่ยนตัวละครหรือเปล่า มีตัวละครใหม่เข้ามาอุ๊ยโยโตนะครับ ตอนนี้โยโตเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ ตีบอสดีนะถ้าเกิดว่าทีมดีอ่ะ ตีบอสค่อนข้างดีนะ ผมก็กำลังปั้นโยโตอยู่เหมือนกันนะครับอยากเล่นน้อง นะครับแล้วก็ double guild อ๋อเพิ่มเหรียญ กิลนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากนะหลังๆจะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตเล็กๆอะครับไม่มันก็ไม่เล็กหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเกมมันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเศษชิ้นส่วนยิงามินะครับ อัปเกรดระบบบ้านสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมจะขอผ่านเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีผลต่อตัวเกมมากสำหรับเรานะฮะสำหรับการเล่นเกม แต่ว่าใครที่อยากจะดูเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในกลุ่ม Onmyoji Thailand ได้นะครับแอดมินได้ลงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับหลักๆก็วันนี้แต่ว่า ผมเสียดายอ่ะทุกคนไอ้น้องตัวละครตัวใหม่อ่ะผมไม่ได้รับอ่ะทุกคน เสียดายมากเลยอ่ะอุตส่าห์ทำกิจกรรมมาตั้งนาน ไม่ได้รับของ โอ้ยเสียใจอ่ะแล้วตัวละครยังไม่ได้ ลงมาใน summon ด้วยผมคาดว่าน่าจะอีกพักหนึ่งเลยนะ อีกประมาณแบบ
救急如律令。
อาทิตย์2อาทิตย์ถึงจะเข้าอ่ะ พลาดเลยอ่ะทุกคนเศร้า ลืมกดรับมือ เศร้า โอเคทุกคนขอไปทำใจก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ